สวัสดีครับ ผม Chakkree ตยวงศ์สุวรรณแห่งช่อง Civil Engineering Studio ครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเขียน SVG กันต่อนะครับ หรือ Scalable Vector Graphic นะครับก็ต่อจากไอ้เจ้าตัวคลิปที่แล้วนะครับ คลิปล่าสุดนะครับ เราก็จะเขียนลงใน ตัว Jupyter Notebook หรือ Jupyter Lab นะครับ นี้เราก็จะมาใช้เจ้าตัว SVG เนี่ยใช้ในการช่วยเขียนภาพ เพราะว่าเราเป็นโยธาเราก็คงมาเขียนเป็นแบบก่อสร้างแล้วกันนะ ในวันนี้นะครับผมก็จะพามาทำการเขียนตัวเส้นกริดก่อนแล้วกันนะครับ ก็เรามาดูตัวมาตรฐานงานเขียนแบบอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กของวสทดูนะครับ ผมก็ค้นคำว่าเส้นกริดฮะพอค้นคำว่าเส้นกริดแล้วก็ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีคำว่ากริดนะฮะ กริดก็คือจะเป็นตารางของเส้นอ้างอิงนะครับ หรือกริดโครงสร้างเนี่ยก็จะเป็นพิกัดใช้บอกตำแหน่งอาคารนะครับ คราวนี้เราก็มาดูตามบทต่างๆ ต่อมา ในบทนี้ก็จะพูดถึงตัวเส้นกริดนะครับ เส้นกริดตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวผังอาคารจะมีระบบเส้นกริดบอกตำแหน่ง เรามาดูภาพกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นลักษณะของเส้นกริดก็คือจะเป็นเส้นลากลงมาทั้งแนวดิ่งแล้วก็แนวราบนะครับ แล้วก็ตัวเส้นกริดก็จะมีแผ่นป้ายบอกนะครับ เป็นวงกลมแล้วเขียนตัวอักษรลงไป 1 2 3 4 5 แล้วก็ลงมาเป็น A B C อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาตัวไหนไว้ด้านไหนนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามันจะบ่งบอกได้ว่าพิกัดของ A 1 มันก็จะมีตัวเสาอยู่แบบนี้เป็นต้น ทีนี้ในงานเขียนแบบเราเราก็ต้องเขียนเส้นกริดกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาใช้เจ้าตัว Scalable Vector Graphic ตัวนี้ขึ้นเส้นกริดกันดีกว่าครับ ในบทความที่ผม นำเสนอเรื่องการใช้ SVG ในงานเขียนแบบก่อสร้างเนี่ย ก็จะบรรยายไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ไปหาดาวน์โหลดอ่านดูกันแล้วกันนะครับแล้วก็มันก็จะบอกตัวไอตัว SVG ว่าเราจะตั้งยังไงนะครับ เช่นเราจะบอกว่า SVG เนี่ยมีโครงสร้างประกาศเป็นแท็กยังไง ก็ดูใน paper ตัวนี้เลยนะครับอันเดี๋ยวมีเวลาวันหลังเดี๋ยวผมค่อยมาบรรยาย paper ตัวนี้ทีแล้วกันฮะ ถ้ามีคนสนใจ ต่อมาอีกเว็บไซต์หนึ่งก็คือจะเป็นตัวเว็บไซต์ที่ผมทำไว้คือ Learn Jupyter Lab นะครับ นี้ในหมวดตัวเมนูที่ผมทำไว้คือเมนูประยุกต์นะครับ แล้วก็เป็นที่เพจตัว SVG เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็จะมีโค้ดเก่าเก็บไว้ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมา Copy โค้ดตรงนี้ฮะ เอาไปทำการเขียนต่อเนื่องกันไปนะครับ เอาละครับ เราก็มากลับมาดูตรงนี้กันต่อก็คือในตัวสไลด์ที่ผมทำเอาไว้นะครับ เดี๋ยวขอกดสไลด์ก่อน อันนี้เจ้าตัวเส้นกริดตัวนี้ผมก็เอามาจากแบบบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านครอบครัวไทยร่วมสมัยนะครับ ในแบบบ้านครอบครัวไทยร่วมสมัยของกรมโยธาธิการก็จะมีแบบแปลนให้ดูว่าอ๋อแบบไอตัวเส้นกริดมันเป็นแบบหน้าตาแบบนี้นี่เอง ทีนี้คุณก็เห็นได้ว่าไอตัวเส้นกริดตัวนี้พอเราเอามาแล้วนะครับ มันก็จะมาปรากฏอยู่ในตัวสไลด์ตัวนี้นะครับ ผม Copy มาเลย เดี๋ยวผมจะทำการเขียนเจ้าตัวเส้นกริดตัวนี้นะครับ เอาละเรามาดูกันว่าเส้นกริดตัวนี้ก็จะใช้ในการอ้างอิงตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะเขียนไว้ในแบบก่อสร้างดังที่กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเห็นว่าแนวลักษณะเส้นกริดเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นแนวดิ่งหรือแนวนอนก็ได้แล้วแต่เส้นมันนะครับ แล้วก็ลักษณะของเส้นมันเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่เรียกว่าเส้น center line ฮะถ้าเป็นภาษา CAD หรือบางครั้งเราก็จะเรียกเส้นตัวนี้ว่าเส้นลูกโซ่ฮะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าใน ครั้งที่แล้วเนี่ยเราลากคำสั่งเนี่ยเราใช้คำสั่งก็คือลากคำสั่งของเจ้าตัว SVG เนี่ยมันจะมีคำสั่งอะไรบ้างที่เอามาลากเส้นกริดตัวนี้คือใช้ลายฮะแต่ลายตัวนี้เป็นเส้นตรง วันนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแต่งไอตัวค่า attribute ในตรงจุดนี้ฮะว่าเราจะประกาศยังไงให้มันกลายเป็นเส้นแบบลูกโซ่ หรือเส้นประหรือเส้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่อมาอีกอันหนึ่งที่เราต้องเขียนก็คือตัว circle วงกลมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องเขียนลงมาคือตัวคำว่า text นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมก็จะพาเขียนเจ้าตัว SVG ก่อนนะครับ พอเขียน SVG จบผมก็จะพาแปลงไอ้เจ้าตัว SVG ตัวนี้เอาไปฝากไว้ในฟังก์ชันภาษา Python แล้วข้อมูลบางตัวที่มันเป็นตัวพารามิเตอร์หรือเป็น argument เช่นตำแหน่งฮะ เดี๋ยวพอเราเขียนไปเดี๋ยวมันจะมีตำแหน่งบอกคือตำแหน่งตัวนี้เป็น x เป็น 0 แล้วก็ลงมาเป็น 4 เมตร เดี๋ยวเราเข้าสเกลฮะ เวลาเขียนพอดีมันเป็นการเขียนแบบเองดังนั้นต้องเข้าสเกลเอาเองนะฮะ อย่างแรงงานเขียนแบบตัวนี้ก็อาจจะเป็นมาตราส่วนประมาณ1ต่อ100เดี๋ยวเราก็ต้องหารสเกลเอาเองฮะ อย่างนี้ก็คือ 4 เมตร หรือ 4,000 มิล หาร100ก็ออกมาอยู่ที่ 40มิลลิเมตรอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องเข้าสเกลกันเองครับ ต่อมาครับในการเขียนรายละเอียดลึกๆเกี่ยวกับตัว SVG Scalable Vector Graphic เนี่ยเห็นว่าเราต้องใส่ attribute นะครับ ตอนนี้ผมทวนไว้ในคลิปนี้ก่อนว่าคร่าวๆว่ามีอะไรบ้าง อย่างเช่น line ก็ต้องมีตัว attribute ก็คือต้องบอกเป็นพิกัดหัวท้ายครับ x 1 y 1แล้วก็บอกเป็นพิกัดที่ 2 ก็คือเป็นพิกัด x 2 y 2ก็จะลากเส้นมา แต่เส้นมันจะไม่ปรากฏขึ้นนะครับ เราต้องแต่งนิดนึงก็คือต้องบอกว่าเส้นสีอะไรฮะ ก็คือกำหนดด้วยตัว stroke black แล้วก็ความกว้างเส้นน้ำหนักปากกา เช่นถ้าเอาน้ำหนักบางสุดก็จุด13มิลอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าเราตั้งหน่วยเดี๋ยวเราตั้งเป็นมิลนะฮะ ต่อมานะครับ stroke width นี่คือความกว้าง ส่วน circle ก็จะมีตัว center นะฮะ เป็น cx cy แล้วก็รัศมี ส่วน stroke ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ไปนะครับ ก็ใช้ stroke width เหมือนกันนะครับ แล้วก็ fill ถ้าไม่เอาก็เป็น none ถ้าเอาขาวก็ fill เป็น white ออกสีไป ส่วนตัวข้อความตัวนี้ก็คือเป็นข้อความใช้ tag SVG คือ text นะครับ text ก็บอกตำแหน่งพิกัด x y แต่ว่าถ้าเราอยากได้ขนาดฟอนต์ต้องบอก font size เข้าไปด้วยนะครับ ส่วนข้อความที่ระบุก็อยู่ระหว่างไอ้ตัวแท็กเปิดกับแท็กปิดนะระหว่างแท็กเปิดกับแท็กปิด มันก็จะมีตัวข้อความที่เราใส่เข้าไปฮะ ใส่ข้อความอะไรมันจะมาปรากฏขึ้นมาครับ ตัว text ตัวนี้จะเป็นแท็กเรียกว่าแท็กเปิดแท็กปิดฮะ ส่วน circle นี้มันเป็นแท็กเดี่ยวก็คือปิดในตัวได้เลยดังนั้นตัวนี้จะใส่เป็น slash circle ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ผมไม่ค่อยนิยมผมก็เลยติด slash แล้วก็เป็นเครื่องหมายมากกว่าไปเลยนะครับ ก็คือปิดแท็กในตัวเลยครับ อันนี้ก็เรียกว่าแท็กเดี่ยวฮะ แท็กเดี่ยว ส่วนตัวนี้เรียกว่าแท็กที่มี shield หรือมีภายในฮะ แท็กแบบที่มีภายในของแท็กแบบข้อมูลชนิด XML ครับ เอาละครับ เมื่อเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเอาไปเขียนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางสรุปที่ผมเอามาจากของบทความการใช้ SVG ในการเขียนแบบก่อสร้างเอาละเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ผมจะลุยก็คือเดี๋ยวผมจะใช้ตัว Anaconda ที่ติดตั้งไว้แล้วมันก็จะไปเรียกตัว Jupyter นะครับ ตอนนี้ผมก็เรียกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือถ้าใครติดไว้ก็จะมี Anaconda พร้อมนะครับ ผมเรียกไว้แล้วก็คือเจ้าตัวนี้ปรากฏปั๊บนี่ ตัวนี้ก็คือขึ้นมาเป็น Anaconda พร้อม ผมย้ายโฟลเดอร์แล้วฮะ ย้ายโฟลเดอร์มาอยู่ตรงโฟลเดอร์ base ของผมที่จะไว้ใช้งานตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่ง Jupyter Lab เพื่อเรียกใช้งาน ซัด Enter เลยครับ พิมพ์รอไว้แล้วจะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็ย้ายได้ย้ายได้อะไรมา cd change ได้ ตัวนี้รอแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวกำลังรันโปรแกรม Jupyter Lab อยู่นะครับ เมื่อรัน Jupyter Lab สำเร็จนะครับ มันก็จะพาเราไปที่เบราว์เซอร์นะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมแบบ browser based นะครับ เอาละมาแล้วครับ localhost lab รอแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวพอเรารอแป๊บหนึ่งมันก็จะกลับมาให้เราสามารถเขียนได้ เดี๋ยวเราเตรียม new notebook นะครับ เอาละเอาละโอ้ช้าจัง เอาละอ๋อให้เคลียร์ workspace ก่อนเคลียร์ให้แล้ว เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือเป็น workspace ตัวเก่าที่ผมพิมพ์ไว้นะครับ อันนี้ผมทดสอบไว้แล้วไม่ได้ปิดนะฮะ อันนี้คือชอบอย่างหนึ่งนะ เห็นไหมมันเป็น beta ไว้เป็นตัวแบบ Unicode ได้ฮะ ผมตั้งฟังก์ชันสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเป็นภาษารุ่นเก่าๆเนี่ย ต้องตั้งเป็นคำว่า beta นะครับ beta ตอนนี้ผมลอง test ดูปรากฏมันรันได้เว้ย อันนี้ก็คือเดี๋ยวค่อยมาบีบใน lab หน้าแล้วกันนะฮะ อันนี้ผมขอ new ก่อนฮะ new lab นะครับ อันนี้ก็คือ new เป็นในตัว notebook พอ new notebook ก็ตั้งว่าเอาไอ้ตัว kernel อะไร ผมมี kernel ตัวเดียวเป็น Python 3 คือติดมายังไงก็มาอย่างนั้นเลยฮะ ไม่ได้จูน เอาละตัวนี้ไอ้เจ้าตัวของโน้ตบุ๊กเราพร้อมแล้ว เราก็จะมาเริ่มทำการเขียนเส้น grid line กันนะครับ คราวนี้พอเราจะเริ่มเขียนเส้น grid นี้ก็จะเห็นได้ว่า เราก็จะมีอยู่นิดนึงก็คือเราต้องมาเอาข้อมูลตัวนี้ฮะ เราก็ต้องใช้ประกาศ tag HTML ตอนแรกเนี่ย ผมจะต้องเขียนตัวนี้ด้วยมือก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือจะต้องเขียน SVG ด้วยมือ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะทำการย้ายไปเป็นฟังก์ชัน Python นะครับ /svg เดี๋ยวทำการ test run ก่อนนะ run เสร็จได้ออกมาแล้วครับ พื้นที่ space ในการเขียนเรานะครับ อันนี้ผมต้องเขียนไอตัว grid line เนี่ย มันจะต้องใช้กระดาษเยอะหน่อยครับ ก็กว้างประมาณ 15 เซน ลึกประมาณ 15 เซน ปรับ view box ใหม่เป็น 15 อันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปเขียนเป็นฟังก์ชันใหม่ในอนาคต อันนี้ก็กว้าง 150 อันนี้ก็กว้าง 150 ให้มันใหญ่หน่อย ให้ space กระดาษเราใหญ่ขึ้นนะครับ ปรับตัวเลขตัวนี้มาทั้งหมดปั๊บ ได้ space สลับเขียนแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่พอค่อยขยับนะครับ ตัวนี้เราก็เริ่มพร้อมแล้ว ผมก็จะเริ่มเขียนเจ้าตัว grid สักเส้นหนึ่งแล้วกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้เห็นว่าเส้น grid เนี่ยก็จะเป็นเส้นลายดิ่งลงนะครับ ดังนั้นผมก็จะทำการกรุ๊ปมันเอาไว้ก่อนงั้นเดี๋ยวเราจะทำการกรุ๊ปมันไว้ด้วยเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า แล้วพิมพ์คำว่า g เข้าไปฮะกรุ๊ปแล้วก็ปิดด้วย tag slash g ภายในตัวนี้ก็จะเป็นชิลของกลุ่มคำสั่งพวกเส้นนะครับลายลงมาละ แล้วก็ x 1เท่ากับ คราวนี้ผมจะลองเริ่มที่0นะครับ พวกนี้เดี๋ยวค่อยไปปรับพารามิเตอร์ใหม่ แต่ว่าตอนนี้ผมจะเขียนเป็นเบื้องต้นก่อน แล้วก็เริ่มที่ y 1เป็น 0 นะครับ ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับโทษที แล้วก็ x 2เท่ากับ x อันนี้ x ผมเขียนแนวดิ่ง x เดียวกัน ส่วน y 2นะครับ เท่ากับอันนี้ก็ลงไปประมาณสัก10 มิล อันนี้เดี๋ยวเอาสักเท่าไหร่ดี สัก 8 ถ้าสัก 8 เมตรก็ 800 หาร 8,000 8 เมตรคือ 8,000 มิล 8,000 มิลหาร 100 ก็คือ 80 นะครับ 80 มิลลิเมตรก็คือ 8 เซนนั่นเอง 8 เซนถ้าเทียบ 1 ต่อ 100 ก็คือ 8 เมตรนะครับ ลองกด play ก่อน run ปุ๊บ อันนี้ไม่เห็นนะฮะ เพราะว่าเรายังไม่ตั้งไอ้เจ้าตัว attribute ฮะ อันนี้ผมก็ต้องใส่ attribute นิดนึง ประกาศเข้าไป stroke ครับบอกว่าไอ้ตัวสีปากกาผมเนี่ยเป็น black ต่อมานะครับ ผมก็บอกว่า stroke width เนี่ยเท่ากับไม่ได้มี width ขีด width width 0.13 นี่คือน้ำหนักเส้นนะครับ พอใส่เสร็จ run ปั๊บเกิดเส้นขึ้นแล้วฮะแต่มันอยู่ตรงขอบฮะเพราะว่ามันกดตัว 00 นะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวนี้มันจะใช้บริเวณมุมด้านนี้เป็น 00 นะครับ แล้วก็ยิงไอ้เจ้าตัว x มาด้านนี้เป็นไอ้เจ้าตัว x บวก แล้วก็ยิงลงด้านล่างตัวนี้ก็คือเป็น y บวก ดังนั้นจะเห็นได้ว่าพอเรา scroll ลงมาด้านล่างเท่ากับความลึกเท่ากับ 8 นะครับ มันก็จะลงมาเป็นเส้น ซึ่งมันอยู่ตรงริมตรงนี้นี่เราต้อง move มันออกมาครับ เอาละครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมขอทำการ move โดยการใช้เจ้าตัวกรุ๊ปตัวนี้ move ไปทั้งกรุ๊ปเลย โดยใส่ตัว attribute ของกรุ๊ปบอกว่าให้มัน transform คือเปลี่ยนแปลง โดยการเปลี่ยนแปลงเป็นการเลื่อนฮะ translate ออกมาสัก 20 20 ก็คือประมาณ 2 เซนนะครับ กด run อีกทีนึงฮะเห็นว่าเกิดเส้นขึ้นมาละ ก็จะมีความยาวของเส้นอยู่ที่ประมาณ 8 เซนนะครับ มาละแต่ว่ามัน 00 ตัวนี้จะเห็นได้ว่าเราทำการ offset ย้ายมันออกมาละ เมื่อกี้นี้ไอ้เจ้าตัวกรุ๊ปตัวนี้มันก็จะขยับออกมาเท่ากับประมาณ 220 มม แล้วก็ด้านนี้อีก 20 มม ดังนั้นตัวนี้ก็จะคือจะเป็น local coordinate x อันนี้ก็คือจะเป็นไอตัว y บวก แต่ตรงนี้คือ 00 ของกรุ๊ปเรานะครับ จะเป็น local coordinate นะครับ เอาละเมื่อเป็น 00 เราก็จะไว้อ้างอิงในการเขียนต่อไปนะครับ แต่กรุ๊ปนี่คือเลื่อนมาเลยครับ เลื่อนออกมาเลยในกระดาษเราเมื่อเทียบกระดาษเนี่ย เราจะ transform มันออกมา แต่ตัวกรุ๊ปเนี่ย ผมจะทำการ control มันที่ลักษณะเป็น 00 เป็นหลักนะครับ มันจะได้ control ง่าย เมื่อพร้อมแล้วผมก็มาทำการปรับแต่งเส้นกันนะครับ นี้เส้นตัวนี้จะเห็นได้ว่ามันไม่เป็นเส้นปะลูกโซ่ เราก็เพิ่มไอตัวพารามิเตอร์ตัวใหม่เข้าไปเขาเรียกว่า stroke dash array ฮะ stroke dash array stroke dash array เท่ากับ คราวนี้ผมก็ใส่ไปสัก 5 กับ 2 ก่อนนะครับ มันจะขีดเส้นไปเท่ากับ 5 มิล แล้วก็ยกปากกาอีก 2 มิล แล้วก็ขีดอีก 5 มิล แล้วก็ 2 มิลสลับเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เอาละครับ เกิดเป็นเส้นปะขึ้นที่มีความยาวประมาณ 5 มิลแบบนี้เป็นต้น แต่คราวนี้ถ้าผมต้องการทำเป็นลูกโซ่ ผมจะเปลี่ยนใหม่ฮะ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นลากไป 7 ยกปากกา 2 ลากอีก 2 ยกปากกาอีก 2 แล้วก็วนกลับมาลากอีก 7 พอ run ไปปั๊บเนี่ยฮะ เกิดเป็นเส้นลูกโซ่ขึ้นแล้วฮะ เส้นปะลูกโซ่ ถ้าใครอยากจะได้เส้นแนวอื่นก็ไปตกแต่งกันเพิ่มเติมนะครับ ถ้าไปตกแต่งเพิ่มเติมเราก็จะได้เป็นตัวเส้นปะออกมา ทีนี้ยังไม่ครบ ผมก็ต้องทำการเขียนตัว Circle เข้าไปฮะ นี่เราอยู่ภายใต้กรุ๊ปเนี่ย ผมก็อ้างอิงได้เลย ผมสั่งเป็นในเจ้าตัว Circle เป็นวงกลมไป แล้วหลังจากนั้นก็ประกาศเป็นเจ้าตัว CX ฮะ เจ้าตัว CX อันนี้ไม่แน่ใจมองเห็นไหมอ่ะซูมเข้ามาอีกนิดนึง CX เสร็จแล้วก็บอกว่าอยู่ที่ 0 ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจูนฮะ x เป็น 0 แล้วก็ y cy center y เท่ากับ อันนี้ใส่ 0 ไปก่อน เดี๋ยวผมจะขยับนะฮะ แล้วก็รัศมี นี้รัศมีตัวนี้นะครับ ตาม standard มันก็น่าจะประมาณเท่าไหร่นะ ผมจำไม่ได้ ไม่แน่ใจว่า 3 เซนป่ะนะฮะ ใส่เข้าไป 15 มิลนะครับ เดี๋ยวลอง run ดูก่อนนะฮะ ออกมาแล้วครับโอ้ใหญ่กากเลยเว้ย อันนี้ค่อนข้างใหญ่ไม่น่าใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวลอง5สิ อันนี้เดี๋ยวผมไปเปิดมาตรฐานทีผมกะเป็นสายตาเอานะครับ อันนี้ผมก็ทำการ run นี้ตอน run เนี่ย ถ้าเราไม่เห็นเจ้าตัว run ผมก็กดไอตัว control enter นะครับ run ละ อันนี้ก็คือได้เส้นประมาณเราต้องการละ แต่คราวนี้จะเห็นได้ว่าตัว circle ของเราตัวนี้นะครับ มัน มีตัว fill เป็นดำผมก็ต้องประกาศ attribute ว่าตัว fill ตัวนี้ไม่ต้องเติมฮะเป็น none แล้วผมก็ทำการกด Ctrl Enter run อีกทีนึงอ้าวหายไปเลยครับไม่มี stroke ครับนี้ไม่มี stroke เนี่ยผมก็เลยย้ายนิดนึงว่าเอ้ย stroke พิมพ์นี้ทุกครั้งคงเมื่อยฮะย้ายฮะแล้วให้ stroke ตัวนี้ไปอยู่ที่กรุ๊ปแทนนะครับเมื่อ stroke ไปอยู่ที่กรุ๊ปแทนก็เห็นได้ว่าทุกกลุ่มตัวนี้ก็จะสืบทอดมาฮะก็คือทุกคน stroke จะ black หมดเลยนะครับปั๊บเรียบร้อยได้แล้วครับนี้ก็เห็นว่า stroke width ตัวนี้มัน ใหญ่ไปนิดนึงฮะค่า default มันไม่แน่เท่าไหร่ครับผมไม่แน่ใจเขาตั้งไว้เท่าไหร่อันนี้ผมก็ปรับใหม่เช่นในตัวนี้ผมก็จะอาจจะปรับเป็น 18 ดูก่อน ถ้าใครไม่ชอบฮะก็ปรับมาฮะไม่ชอบก็ปรับเป็น 0.25 อันนี้กันแล้วแต่ละกันนะครับปุ๊บมาแล้วครับประมาณนี้ฮะทีนี้เห็นว่า center ตัวนี้มัน 0 0 ใช่ไหมครับมันไม่ใช่จุดที่เราต้องการ เราต้องยกตัวนี้มันขึ้นไปข้างบนนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็ต้องทำการเลื่อนไปด้านบนก็ต้องติดลบฮะลบเข้าไปประมาณสัก 20นะครับสัก 2 เซนนะแล้วผมก็ทำการ Control Enter เพื่อ run อีกทีนึงฮะตึ๊บมานี่อยู่ด้านบนแล้วครับสูงไปนิดนึงแต่บางครั้งเราเขียนมันก็อาจจะเว้นการกรอกผมว่าน่าจะได้นะครับดังนั้นในตัวกรุ๊ปตัวนี้ผมต้องจมลงหน่อยนึงจมลงมาเท่ากับ 3 แล้วก็กด Ctrl Enter ให้มัน refresh ได้แล้วครับ ตอนนี้ผมก็เหลือข้อความที่วางลงไปครับ ข้อความก็คือจะใช้เจ้าคำว่า text ฮะ text แล้วก็ใส่เลขเข้าไปครับเลข 1 แล้วก็ slash text นะครับ ส่วนตำแหน่งนะครับ ผมก็จะประกาศตำแหน่งเจ้าตัว x เท่ากับ 0 ส่วน y นะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งเดียวกับ center ของวงกลมก็คือเท่ากับลบ 20 นะครับ มันก็อยู่ตำแหน่งเดียวกับเจ้าตัว center วงกลม กด Ctrl Enter อ้าว run แล้วครับ อันนี้ก็ขึ้นเลข 1 แล้ว แต่ปรากฏว่าฟอนต์มันใหญ่ไปนิดนึง ผมก็ต้องประกาศใหม่ว่า font ขีด size อันนี้กะดูก่อนประมาณเบอร์ 4 เบอร์ 4 ได้ไหม เดี๋ยวผมลองดูซิ เบอร์ 4 ก็พอได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะ เบอร์ 4 เดี๋ยวผมปรับใหม่ที่เบอร์ 3 ลองปะพอได้ฮะ แต่ว่าตัวนี้มีอะไรสักบางอย่างเนี่ยฮะ มัน กลืนตัว base ตัวนี้ลงไปนะครับนั่นนี้เดี๋ยวต้องเช็คอีกนิดนึงฮะ fill เป็น none stroke เป็น with text พอได้นะครับ font size เอาละครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมา control กันทีนึง เดี๋ยวผมลองจมมันลงไปนิดนึงฮะ อาจจะเป็นเพราะว่ามัน render แล้วก็มีการซ้ำกันนิดนึงนะครับ run ลงมา อันนี้ผม อ๋อ รู้แล้วฮะ ผมไปตั้งไอ้เจ้าตัว stroke ถ้าเขียนฟอนต์พวกนี้ stroke ต้องเป็น none นะ อันนี้เดี๋ยวผมขอประกาศ stroke Control C Control V stroke เป็น none ฮะ stroke เป็น none fill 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 อันนี้ก็ run ไปปั๊บได้แล้วครับ อันนี้มันกลืนกันนิดนึงดังนั้นผมก็ต้องแต่งนิดนึงฮะ เป็น trick เอาละครับ อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นเบอร์ 6 พอเปลี่ยนเป็นเบอร์ 6 run อีกทีอ้าวฟอนต์เราใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ถ้ายังไม่พอใจก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ 8 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ run อีกทีนะฮะ Control Enter refresh ได้ แต่นี้จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ฮะ นี่พอมันไม่ได้เนี่ย ผมจะทำการแต่งนิดนึงก็คือ SVG ผมหาคำว่า SVG แล้วก็หาคำว่า text แล้วก็หาคำว่า arrange center ให้มันทำการจัด center ถ้าเราจำไอตัว property ไม่ได้วันนี้ผมเขียนแล้วผมจำไม่ค่อยได้นะต้องเปิดดูทุกที Stack Overflow มาทุกที่มันจะบอกละเราก็มาหาอันนี้เขาก็บอกให้ไปหาที่นี่ฮะ text arrangement แล้วก็เปิดดูแล้วกันไม่รู้มีป่ะ อันนี้ก็มาดู อันนี้เขาบอกละมาแล้วครับ อันนี้ก็คือจะบอกว่า text anchor ฮะ ก็คือใช้ในการฝัง text เท่ากับ middle copy ฮะ แล้วก็กลับมาที่เจ้าตัวนี้ของเรานะครับ แล้วก็กลับมาที่เจ้าตัวข้อมูลตัวนี้ enter มา Ctrl V ลองทำการ Ctrl Enter center แล้วครับ คราวนี้มันเป็น center จุดที่มัน mark คือ 00 ตรงนี้ เราก็ต้องจมมันลงมาอีกครับ ทีนี้เวลาจมลงมาก็ใช้อีกตัวหนึ่งเนี่ยมาแล้วครับ ก็คือ dominant baseline เท่ากับ middle ไอ้เจ้าตัวนี้ center center แน่นอน อันนี้เราก็วางลงดูฮะว่า center ไหม อันนี้มันก็จะเป็น center แต่ว่ามันทดอันนี้มานิดนึงก็คือเอาโทษทีมัน reload ไม่ใช่ Ctrl Enter เอาละครับจมลงมาแล้วครับ ผมก็ได้เป็นตัวเส้นกริดทีนี้จะเห็นว่าใน trick ของเราเนี่ย เราอาจจะต้องจมตรงนี้ลงมาอีกเล็กน้อยฮะ ก็คือลบตัวนี้อาจจะสูงไปก็ลองเปลี่ยนเป็น 18 ดูซิ Ctrl Enter อันนี้จมลึกไปก็ต้องประมาณ 19 ก็คือทำการแต่งหลอกมันนิดนึงฮะ ก็คือช่วยๆมันหน่อย เอาละครับ ผมได้ครบแล้วก็คือผมได้เจ้าตัว base ไอ้เจ้าตัวอะไรนะฮะ เส้นกริดของเราเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้เส้นกริดของเราเนี่ย เราจะเริ่มทำการย้ายไปเป็นฟังก์ชันแล้วครับ ตอนนี้ก็คือตัวเรียกง่ายๆว่า ผมได้ข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้ว นี้พอได้ข้อมูลตรงนี้จบนะครับ ผมก็จะทำการนำไปเขียนต่อนะครับ อันนี้ผมจะนำไปทำการเขียนต่อแล้วก็มาดูกันว่าเราจะมาเขียนกันต่อไหน เดี๋ยวผมก็มาดูข้อมูลที่เว็บเพจก่อน แล้วจะมาทำการ Copy ฮะ นี่ทำการ Copy มีคำสั่ง make แล้วตอนนี้ผมก็จะมีคำสั่ง string อะไรอยู่นะครับ งั้นเซตตัวนี้นะครับ ผมจะ Copy มาทั้งอันเลยปุ๊บ แล้วก็กลับมาที่เจ้าตัวJupyter Notebook แล้วก็ลงมาเซลล์ใหม่ ไอ้ตัวนี้รันไปแล้วปล่อยมันไปเป็นต้นแบบ Ctrl V ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น 150 นะครับ แล้วผมขอรันตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันนะครับ ขอลบทิ้ง ผมจะใช้แนวของไอ้เจ้าตัวเรียกว่าอะไรนะ format string นะครับ ตามคลิปที่แล้ว แล้วก็เจาะรูใส่พารามิเตอร์เลยนะครับ นี้ผมก็เริ่มทำการรันมันดูฮะ พอรันดูก็จะเกิดเป็นเจ้าตัว space อ้าว ไม่เกิด space ขึ้น โอ้ ผมไม่มีคำสั่ง HTML ฮะ ไม่มีคำสั่ง HTML ต้องประกาศคำสั่งนิดนึง เดี๋ยวไป Copy คำสั่งมาก่อน มันอยู่ต้นๆนะครับ กลับมาตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนะ กระดึกกระดึกนี่ from ipython display import html ได้ละ พอกลับมาเสร็จนะครับ ก็ประกาศไว้ด้านบนนะครับ อันนี้ต้องการใช้ฟังก์ชัน HTML นะครับ ให้มันช่วย render อันนี้ก็กดรันไปปั๊บ เรียบร้อยครับ ผมได้กระดาษ space งานละ คราวนี้ผมก็จะเริ่มทำการสร้างฟังก์ชันนะครับ ทีนี้จะสร้างฟังก์ชันตรงนี้เลย มันก็จะเกะกะ ผมก็กดตรงเซลล์ด้านบน แล้วผมก็กดบวก มันก็จะได้เซลล์ใหม่มา เซลล์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะรันก่อนนะครับ แล้วผมก็จะแปะไว้ ซึ่งเซลล์ตัวนี้ผมจะประกาศเป็นเซลล์ vertical grid line ก็คือ grid line ในแนวดิ่งนะครับ ผมจะทำการสร้าง grid line ในแนวดิ่ง แล้วก็วงเล็บเปิดปิดเพื่อเป็นการรับ argument แต่ยังไม่ป้อน ซัด enter เข้ามา สั่ง return ให้มันคืนค่ามานะครับ str1 return string 1 เดี๋ยวผมขอทำการซูมขึ้นนิดนึง อันนี้ใช้ ใช้มือซูมไม่ได้ใช้มือซูม tool หายต้องใช้ scroll ฮะได้ละ อันนี้ผมก็จะทำการบอกว่าไอ้ตัว string 1เนี่ยเท่ากับ f string ฟันหนูฟันหนูฟันหนู3ทีฟันหนูฟันหนูฟันหนู3ที แล้วภายตัวนี้ก็จะ copy ฮะ เมื่อกี้เราทำไอ้ตัวเส้นตัวนี้ไว้ละ เส้นตัว SVG ที่เอาไว้เขียนเส้นกริดซึ่งมันจะ return เป็นกรุ๊ปออกมา ผมก็ copy ไปปั๊บ copy ไปปั๊บฮะ copy เสร็จแล้วก็เอามาแปะลงตรงนี้ฮะปุ๊บวางพร้อมแล้วฮะ ทีนี้จะเห็นว่าถ้าเราทำการทดสอบนะครับว่าจะเกิดเส้นกริดขึ้นไหม ผมก็จะทำการแทรกเข้าไปตรงนี้เลยครับ ในตรงนี้เปิดปีกกาไปปั๊บลืม Copy ชื่อฟังก์ชันมา Copy ชื่อฟังก์ชันนะ vertical grid line วางลงไปปั๊บใส่วงเล็บเปิดปิดเป็นการเรียกชื่อฟังก์ชันนะ มันก็จะ return string ที่เป็นข้อความของเส้นกริดที่เรา mark เอาไว้ run ไปปั๊บerror ซะงั้นฮะ error เดี๋ยวขอ mark ก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นขออ๋อ vertical grid line ไม่เคยประกาศมาก่อน พิมพ์แล้วไม่ run นะเลยไม่อยู่ใน memory ตัวนี้ขอ run ก่อนนะปุ๊บไม่ error กระโดดมาเซลล์นี้ run ชึกไม่ error แล้วครับ เกิดเส้นกริดขึ้นเรียบร้อยแล้วครับอันนี้จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวพารามิเตอร์ที่เราต้องป้อนเข้าไปในฟังก์ชันของเราก็คือเจ้าตัว position ตัวนี้ฮะ ตอนนี้มันเป็น 2 2 อัตโนมัติใช่ไหมฮะ ผมต้องมาประกาศใหม่ฮะ ก็คือภายในฟังก์ชันตัวนี้ x origin เท่ากับ position 0 อันนี้ผมประกาศเป็น array เดี๋ยวผมจะส่ง argument เป็น position เข้ามา แล้วก็ yorg เท่ากับ position 1 ก็คือเป็นเซตนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นเซต เซตก็คือเป็นวงเล็บ แล้วก็ใส่ข้อมูลไปเป็นคู่ฮะ ไปเป็นคู่ งั้นตัวนี้จะเป็นพิกัด x origin งั้นไอพิกัดตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ก็คือเป็น x origin ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นอะไรดีฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น y origin ฮะ y origin พร้อมแล้วฮะ อันนี้พร้อมเสร็จเราก็ทำการ run เพื่อโหลดเข้า memory โหลดเข้า memory เสร็จ คราวนี้ grid line ต้องป้อนพารามิเตอร์เข้าไปฮะ ผมก็ใส่เป็นวงเล็บแล้วก็ใส่เข้าไปเป็น 2 y อันนี้ผมต้องการประกาศ y ให้เป็น argument ผมก็เลยประกาศ y แล้วกันฮะ เท่ากับ 30 นะครับ มันจะได้จมลงมาตามตำแหน่งที่ผมต้องการนะครับปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวผมประกาศเพิ่มเลยดีกว่า ผมต้องการประกาศให้มัน mark ตำแหน่ง x เท่ากับ 20 ตัวต่อไปผมจะทดบวกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น x ไม่ต้องบวกเพราะตัวแรกสั่ง run ปั๊บเห็นไหม20 ทีนี้ผมจะสร้างเพิ่มฮะ ผมสร้างเพิ่มผมก็ทำการเขียน vertical grid เพิ่มฮะ Ctrl C แต่เจ้าตัวนี้นะครับ ผมจะให้มันบวกเพิ่มอีกประมาณ 4 เมตร ก็บวก 4 4 เมตรก็คือ 4,000 มิล 4,000 มิลหารสเกลหาร100ฮะ ถ้า 1 ต่อ 100 ก็หาร100ฮะ มันก็จะบอกไป 440 นะครับ run ไปปั๊บ เรียบร้อยครับ คราวนี้มันก็จะเห็นได้ว่า ไม่ run ไว้ไม่ run ไว้ มันไม่หาร มันอาจจะบวกก่อนแล้วค่อยหาร อันนี้เดี๋ยวผมวงเล็บดูก่อนว่ามันถูกไหม อันนี้ผมอาจจะเข้าสเกลผิดป่ะเนี่ย เดี๋ยวผมลองใส่เป็นตัวเลขหนึ่งๆดูนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมมัน render ตำแหน่งผมมาผิดพลาดเนี่ย เดี๋ยวผมใส่เป็น 40 ดูก่อนนะ 40 แล้วก็ run ปั๊บ40 ได้ เมื่อกี้สงสัยผมหารผิดนะอ๋อ 4 เมตรมันคือ 4,000 ผมใส่เกินฮะ ผมเมา บวก 40 หารด้วยตัวนี้เป็นสเกล1ต่อ100 ผมก็ประกาศเป็นคำว่าสเกลแล้วกันนะสเกลเท่ากับ 100สเกลเท่ากับ 100 ก็แปลว่าตัวนี้ต้องไปหารสเกลแล้วก็ปรับสเกลเอาฮะ run ไปปั๊บฮะก็คือเลขตัวนี้ใส่เป็นเมตร แต่ผมต้องการเป็นมิลแล้วกันนะใส่เป็นที่จะเห็นว่า argument ตัวนี้มันเป็น 1 1 หมด งั้นไอตัวชื่อ label ต้องป้อนเข้าไปฮะงั้นเจ้าตัวนี้นะครับเราก็ใส่คอมมาเข้าไปว่า label ตัวนี้เป็นข้อความเป็นเบอร์ 1 ส่วนตัวนี้หลัง position ก็เป็นข้อความเป็นเบอร์2ฮะเบอร์2อันนี้ฟังก์ชัน vertical grid ต้องไปแปลงเพิ่มฮะงั้นไอตัวนี้ต้องส่ง argument หลัง position นะให้ส่งตัวแปรชื่อว่า label เข้าไปเป็น argument ดังนั้นตรงนี้จะเห็นได้ว่าตรงคำว่า text ข้อความตรงนี้ต้องเปลี่ยนฮะเจาะรูเข้าไปฮะปุ๊บใส่ปีกา แล้วก็ copy คำว่า label เอามาใส่ตัวนี้ label ใส่อะไรเดี๋ยวมันจะยิงให้เราเองนะครับ run เข้า memory ต่อมาก็กด run อีกทีเพื่อ refresh ใหม่เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะได้เส้นกริดออกมาเป็นหมายเลข 2 ครับ เห็นไหมครับว่าฟังก์ชันเราเนี่ยเมื่อสร้างเป็นต้นแบบจบแล้วเราก็เพียงแต่เอาไปฝากไว้ในภาษา Python แล้วที่เหลือเราก็ให้เจ้าตัวนี้มันเป็นตัวคำนวณฮะ ถ้าออกมาอีกเท่ากับประมาณ 7 เมตร run เข้าไปฮะแต่ตัวนี้ต้องเป็นเลข 3 นะครับพอ run มาปั๊บก็ปรากฏเส้นขึ้นดังแสดงนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการสร้างเส้น grid line ของเรานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราก็ใช้วิธีคือสร้างเป็นเส้นกริดไปก่อนแล้วก็วางลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาทำแบบตัวเส้นกริดนะครับ โดยการ train 1เขียนตัวเส้นกริดด้วย SVG ก่อนนะครับ นักศึกษาจะต้องไปฝึกเขียนเจ้าตัวเส้นกริดด้วยตัว SVG ตัวนี้ก่อน เมื่อได้เส้นเสร็จเรียบร้อยก็ทำการย้ายมาเป็นฟังก์ชันของภาษา Python นะครับ ให้มัน return ออกมา แล้วเมื่อ return มาเราก็มาเรียกเป็นชื่อฟังก์ชัน มันก็จะเป็นกรุ๊ปอยู่ภายในนะครับงั้นวันนี้ไปลองเขียนตัวนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะพาสอนเขียนแนวนอนนะครับ พอเขียนแนวนอนจบแล้วเดี๋ยวต่อไปผมก็จะพาเขียนเป็นเส้นกริดทั้งระบบ แล้วก็ส่งพารามิเตอร์เป็นระบบแบบ dictionary นะครับ เดี๋ยวหรือแบบ hash นะครับ จะส่งมาให้ ก็คือประกาศข้อมูลเป็น 1 อยู่ตรงไหน 2 อยู่ตรงไหน 3 ไหนให้มัน run รวดเดียวเลยนะครับ แล้วไปเรียก vertical grid line auto เลยครับ ก็เรียกว่าเป็นการสร้าง grid line ทั้งหมดรวดเดียวเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันในคลิปหน้าละกันสวัสดีครับ